เป็นอะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันค่ะ ที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยค่ะ วันจันทร์ที่แปดมีนาหกสี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาเลาะตลาด โซนควายก่อนค่ะ รถมาหลายนะ ถ้างัวนะเพนว่าว่าขายแล้วครับเพนสันสองโคมเอามาว่าสัน แต่เช้าโหโอ้ มาแต่ดึกพุ่นน่ะ ตีสี่ตีห้าพุ่นเลยค่ะ ขายกันไปแล้วยกหนึ่งแล้ว เอ้า ควายคือบ่มีแต่บัดนี้ ที่จริงนะ เถื่อก็มาเช้าเถื่อก็มาสวยเลยในหอยกันเลย เพื่อจะเอาควายขึ้นรถพุ่นนะเพื่อสิแยกย้ายเพื่อสิมา ต้องมาแต่ตีสาม ในหอยเต่างอยเนี่ยเพิ่นมาเพิ่นมาแต่ตีสาม ตีสามหอยพีกะ พอดีหาตีห้า พอดี ในหอยเซกายมาแล้วบ่นี่ เพราะยังบ่เห็น เพราะจังบ่มีแล้วหมองนี่โล่งๆโซนนี่โล่งขนาดเลย โอ้ตัวนั้นสูงใหญ่
บ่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 ให้ไปซื้อให้
สูงใหญ่
พวกเขาปากเป็นเขายังบ่ซื้อซ้ำ ขนาดคอยปากบ่เป็นเด้อ ระดับอาจารย์ปากว่ามันเป็นเด้ ปากบ่เป็นเด้อ ว่าแม่ว่าแม่
ผู้ใดอ้าย
ผู้ใหญ่น่ะ ไปไปซื้ออันกากข้าวดินไหมมันกินกับสองขีดมันบ่อ้วนกัน
โอ้กินกากข้าวดินอ้วนบ่
มันต้องเอากากเขาเอาปอกเขาในมันแต่ให้มันกิน
ให้มันของกินด้วย
ขายบ่ได้ดอก
จ่ายเงินสดเลย
ตัวนี้ของไผ่นะ ตัวนี้ ของไผ่ตัวนี้แล้วหอยแบงของเจ้าอยู่บ่
จะค่อยไปบ่จักเลย บ่จักเขามามัดแต่เช้าเนาะ
บ่ มันขายแล้วบ่
ใครบ่บ่จักจะขายหรือบ่ขายบ่จักเลย
ผูกไว้เราไปติ ผูกไว้เราไปเจ้าของบ่อยู่ เจ้าของบ่อยู่ หาเจ้าของก่อน นะห้อยเพิ่นมาลาย หลายอยู่ เพิ่นก็สิขายเบิดแล้วเนาะแต่เช้าเพิ่นเนาะ
โอ้ไอ้ผู้ใหญ่มาแต่ไหนเนี่ยไอ้ผู้นี่ตัวดีจังเลย
บ่หลายปานใดเอ้าของไผ ของเจ้าบ่โคมนี่
ของนายห้อยแบงค์ครับ
เท่าใดเนาะ
เจ็ดหมื่นกว่าครับ
เจ็ดหมื่นกว่ากว่าเท่าใดของน้าห้อยแบงค์เด้
ครับเจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูกครับ
เจ็ดหมื่นเก้าแม่ลูก ลูกลูกผูบ่
ลูกผู้ครับ
ลูกผู เจ็ดหมื่นเก้า
ตัวไหนครับ ผมแม่ของผมครับ
ของน้าห้อยแบงค์
ไม่ใช่
ของน้าห้อยแบงค์อะไร
เอาตัวไปง่ายนี่
พ่อมาม่าบ่
เอาเบิ่งนะเจนชมครับเจนเจ๊
ฮะ
บักบัก
ใส่
สางทองเจ๊
ใส่ใส่ใส่
อากะปีปีปลาย
ไม่ยังอันนี้ไม่ยังก็ซื้ออย่างก็
สางทอง
สังทอง
ครับของห้อยดำเลย
โอ้ ซื้อสังทองเหรอสัน
ห้าห้าเจ๊ ราคาห้าห้า
ห้าห้า
ครับ
ห้าห้าจักปี
อนาคตพ่อพันธุ์ดิเจนี่
ห้าห้าจักปีแล้ว
ติดต่อห้อยเงียมก็ได้ครับนี่
ฮะ
ติดต่อห้อยเงียมขี้ก็ได้เจ๊ ทำจะให้ขี้ให้เบิ่งก็ได้หนึ่ง
บ่โอ้ไม่ยัง
ขึ้นขี้ได้นะเจ๊บอกเขาเจ้าเนี่ย
ลุงหยัง
ฮะ
ลุงหยัง
แล้วก็
สายพันธุ์
สายพันธุ์นั้น ก้าวเจริญอ้วน
ก้าวเจริญบ่
เบิ่มพันล้านเบิ่มพันล้าน มามามาขี่ให้เบิ่งเดินเบิ่งเนี่ย
สายพันธุ์ สายพันธุ์เบิ่ม
เอาตัวจับไว้เดี๋ยวผมขี่ให้เบิ่งก็ได้เจ๊
ลุงหยังก็ลูกแสงเทียน
จับจับขี่ให้เบิ่งก็ได้เจ๊เด้อ
ลูกแสงเทียนบ่สัน
จับไว้ เจ๊ขี่ก็ได้เจ๊รับประกันขี่ได้ดิขี่ได้นี่ขี่ไปนอนนาก็ได้เจ๊นี่
โอ้ โอ้ โอ้บ่บ่บ่
ขี่
ขี่ไปนอนนะ
ขี่ไปนอนนาไปเลี้ยงอยู่นาก็ได้อยู่ ซื้อว่าสางทองนะครับ
ขี่เลาะส้มทงบ่
เจ้าของมันบักดำเด้อบอกว่าไงเจ๊
โอ้เจ้าของซื้อดำ
ครับขี่แต่มันเมื่อย
ติดต่อได้ที่เบอร์ใด
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามสามสี่
สามสามสี่
เก้าห้าสี่เก้า
เก้าห้าสี่เก้า
ครับ
ในห้อยดำมาสันพนะ
ว่ายังว่าสองปีเจ๊ปีปลายนี่
ปีปลาย
ปีปีก็กว่า
หาก็ได้ปีปลายแล้วสัน
ดูเรื่อง
ปีปลาย
ติดต่อทางเบอร์นะเจ๊
ค่ะ
ทำเฟซกับสิเงียมก็ได้เจ๊
ฮะ
ทำเข้าทางเฟซบุ๊กกับสิเงียม
สงเงียม
สิเงียมท้องกันหาครับ
เฟซบุ๊กนะ
ครับ
เฟซบุ๊กสงเงียม
คุณคุณเจ๊ห่างเอามาได้สองวันนี่ครับนี่
บ่
ห่างกันมาได้สองมื้อนะครับนี่
พูดเลย หาก็ได้มาสองมือหนึ่ง
คือปากฟาร์มสองพันฟาร์ม
ห้าห้าวะติ
ครับห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
เปิดเปิดเปิดไว้ครับ
เปิดไว้ห้าสิบห้าว่าซั่น
จะไปส่งไก่อัดราคา
ส่งส่งไกลบ่
ฮะ
ส่งไกลอยู่บ่
ส่งได้ครับ แต่ราคาก็คุยกันเรื่องส่งต่างหาก
ราคาคุยกันเรื่องส่ง
ราคาซื้อต่างหากราคาส่งต่างหากครับ
ว่า
รับส่งมีพี่รถส่งด้วยส่งถึงที่ครับ
รับส่งมีรถส่งด้วยว่าซั่น ในห้อยดำ
ไปจนเมืองลาวบอกกล้าไปญาติเอาหอยมา
ญาติผมไว้มาบ่ครับ
โอเคโอเค
ครับโอเคเจ๊
จ้าจ้า
ติดต่อห้อยเงียมนะครับเด้อ
ค่ะนายห้อยเงียมเบอร์โทรที่บอกไปแล้วค่ะ เบอร์โทรบอกมาอีกแน่
เอ้าศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามสี่
สามสามสี่
เก้าห้าสี่เก้า
เก้าห้าสี่เก้าโอเคโอเค
มีในเจ๊อยู่บ้าน
ค่ะ อันนี้ของไผ่อันนี้ ของพ่อ
แม่น
เท่าใด
อันนี้บ่ห้องเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง เขายาวนะพ่อ
เขาเงา
สูงใหญ่
มองขายบ่ฮอด
ลูกบ่คะน่ะ
ลูกลูกเพิก
ลูกเพิก ลูกพี่เท่าใดละ
ลูกที่สี่
ลูกที่สี่พ่อเบอร์โทรเดี๋ยว
ฮะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรบ่
จ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามแปด
แปดสามแปด
ห้าสองแปดเก้า
ห้าสองแปดเก้า ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองแปดสามแปด
แปดสามแปด
ห้าสองแปดเก้า
ห้าสองแปดเก้า เพราะอย่าง
บ่ได้นะครับบ่ได้ซื้อเอามาขายบ่นี่
เพราะ เพราะซื้ออย่าง
ซื้อเพียน
ซื้อเพียนบ้านไหน
บ้านเรา
บ้านเรา พอพี่พอเพียนบ้านเราเซกาจังหวัดบึงกาฬเลยนะ
จังหวัดบึงกาฬ
เซกาจังหวัดบึงกาฬนะคะ อันนี้ก็โทรหาพูดคุยต่อรองกันได้นะคะ พ่อเพียนเซกา เลยนะห้อยหลายๆค่ะ แต่ควายหาบ่หลายเอาไปยัง คนคือคนคือส้มแท้ตัวน่ะ พันธุ์ไหนคือส้มแท้ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆบ่โอ้สูงว่ะ โอ้สูงเลยค่ะสูงเพียงหน้าผากเลย
ไปสร้างโค้งๆตัวแก่
คือส้มแท้เท่าใดนะ
ๆได้คือกัน
เพิ่นห้องเท่าใดนะ
แปดหมื่นหนึ่งพันครับ
แปดหมื่นหนึ่งพัน
แปดหมื่นหนึ่งพันบาท
แปดหมื่นหนึ่งพันโอ้โหโอ้
พ่อเท่าไหร่มาขายพ่อเท่าไหร่ โอ้ยคือบอกจังสั้น เฮ้ย ต่อพันหนึ่งขายพ่อ หกหมื่นเก้าขายพ่อหกหมื่นเก้า
เจ็ดสิบสองว่ะติ คนน่ะคนห่มสบลบอยู่ ตัวแดงเลย บ่ได้บ่ได้นะห้อย ผู้ซื้อก็อยากถืออยากได้ถือผู้ขายก็อยากได้แพงน่ะเนาะ ผู้ซื้อก็หาแนวถือผู้ขายก็ได้ได้แพง อันนี้ของไผ เจ้าของไปใส่แล้ว เอาอย่างมาเนาะมื้อนี้ ขายแล้ว ใส่คะ ควายแม่มานบ่ โอ้ควายผู พอพัน เท่าใดคะ
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า เจ็ด
ควายสามปี
สามปี
อ่า
ควายสามปีเจ็ดหมื่นห้า
เอา
ของของในห้อยรัก
ครับผม เห็นพอพันได้
เอ็ดพอพันได้ สนใจทักมาได้ที่
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
เก้าสี่เจ็ดหก
เก้าสี่เจ็ดหก
ไอ้ควายโคมสองแสนกว่ามาบัดนี้มานัดที่แล้วเลย
เอาเป็นหยัง
พอพี่เห็นเจ้า ว่าเลยรีวิวเขาอยู่
อยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวนี้พ่อไปไว้นาวาพี่พี่มาเบิ่งแม่พี่นะพี่
ทางไหน
นี่ ว่าไทยอ่ะไอ้คนนี้นี่ พ่อไงนี่ แม่นี้นำ
ใส่คะ แม่นี่บ่แม่นี่เท่าไหร่
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ด
เออท้องกันละ
ท้องแล้วสั้นหกหมื่นเจ็ด
มาแล้วได้
มามาแล้วหกเดือนแล้ว
ราคามันเกินพูดหรือว่า
อันนี้ก็ขอในห้อยรักค่ะ สนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ในห้อยรักนะคะ
ไอ้ผู้เพิ่มแม่ของท้องได้ผมก็ซื้อได้ถึงสี่สิบเอ็ด
โอ้ยผีบ้าซื้อว่าว่า
แต่จังว่าผีบ้าโลดให้เว้าโลดเด้อ
โอ้ย
จะเครียดจะผมจะวมเลยกัน เขาก็มาอยู่ไอ้เกี่ยวเป็นบ้าพ่อบ่ะ บ่ได้เว้ากัน
โอ้ย
ว่าตัวนั้นสูงสูงเลย ค่อยพอพันกันสูง อันนี้เขา เห็นเขามันอัน โค้งโค้งดีนะเลยถ่าย อันนี้ก็ของในห้อยต้อมนะคะจักคนห้องอะไรวะจักถ้าจะ ได้ สนใจก็โทรถามเพิ่นได้ว่าซั่น ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าเจ็ด สี่สี่เก้าสี่เบอร์ในห้อยต้อม โทรถามได้เพิ่นนะเขามันโค้งดี มื้อนี้บ่บ่หลายนะคะ อยู่ในรถก็บ่มีได้ล่ะ ควายบ่หลายมื้อนี้ ควายบ่หลายปานใด ตัวนี้เพิ่นขายได้ว่าซั่นจะขายเท่าใดนี่
ตัวนั้นบอก ว่าเจ็ดพันแต่ว่ามีมองขายอยู่เอาจะซื้อดอก เออ ตัวนั้นขายเพิ่นสามพัน
ตัวนี้ตัวนี้สามพัน ตัวนี้สี่สิบเจ็ด
แมน อะไรฟังสุนีได้สุนันเลย
อันก็ของนครรักคือกัน
กินอะไรกินเหล้าไอ้กินเหล้าไอ้
ได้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 เอาเงินจำมาจะไปซื้อเรา
วันไหนจับมันซื้อมันกิโล
ตัวใบร้อยนะมึงมีเงินจักบาท
คนในห้องล้างนี่ถ้ามีสนใจก็โทรหา ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด หก นะคะ เบอร์ในห้อยรักค่ะ อันนี้ของนายฮ้อยแบงค์นะคะแม่ก็รู้แปดหมื่นถ้วนพอละ นี่ค่ะของนายฮ้อยแบงค์ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์นายฮ้อยแบงค์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด ค่ะ รู้กับตัวนี้นะ
ลูกตัวผู้มันก็พูนพูน
ขาตัวไหน ตัวนะ โอ้ลูกตัวนี้ กับลูกตัวนี้ว่าสันลูกตัวผู้
ที่มามาเนี่ย
จ้า ค่ะค่ะ นี่ของมันห้อยแบงค์ อันนี้ของนายห้อยนายห้อยชัยมาแล้ว เออสวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ครับผม
จ้า
แม่นางงามมานี่เด้
แม่นางงามนี่ติ แม่นางงาม อะไรแม่นางงาม แม่สาวแล้วนี่ อันนี้แห้งสาวค่ะแต่อันนี้ติ
ผสมเมื่อคู่ตัวเลยเด้
ผสมมะคุโตละอันนี้ก็แม่สาว เท่าใด ห้องเท่าใด
แพงดอกจะแปดหมื่นนี่ก็พอ
แปดหมื่น ตัวนี้บอกคะ
ครับ
ตัวนี้แปดหมื่น แม่สาวสมแล้วว่าสัน
ผสมย่างดีแล้ว
สมแล้ว สูงร้อยเท่าใดคะ
ร้อยสามสิบปลายเนี่ยมันยังน้อยอยู่
สามสิบป่าอยู่เนาะ แม่สาวแม่สาวอันนี้แห่งสาว
งาม
อันนั้นกับสาว ตัวนี้เนี่ยคะ
ตัวนี้ก็
ห้องเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้ห้องห้องเจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้า
แปดหมื่น
เจ็ดหมื่นห้า
จริงไม่ไป เมื่อวาน
อันนี้ถ้าสนใจก็ทักมาได้ค่ะที่เบอร์ในหอยชัยนะคะ
ย่ำย่ำ
ศูนย์หกสาม หกสองหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์ค่ะ เบอร์นายฮ้อยชัยนะคะ อันนี้สาวน้อย
เจ้าน้อยร้อยล้าน
สาวน้อยร้อยล้านดิ สาวน้อยทั้งสองตัว ชมแล้วว่าสัตว์สาวน้อยพาอยากได้อันสาวน้อยไปเลี้ยงกะ ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์นายฮ้อยชัยนะคะ ศูนย์หกสามหกสองหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ
ลุ้นน่าลุ้นแม่นี่
น่าลุ้นน่าลุ้นยังน้อยอยู่อ้อๆอยู่ นี่ตัวนี้ ครบโผติ กำลังขบโผขบเพาะไหม ผสมพันธุ์แล้ว ค่ะ หลายรอบแล้ว ขบเพาะขบเพาะมานทุกตัว รับประกันมานทุกตัวสนใจทักมาได้นะคะ ที่เบอร์ในห้อยชัยนะคะ ท้องวะ
โยโย่เดี๋ยว มันยังบ่ยืนสิบสองขา
เป็นยัง
เป็นสองขาก่อนไหมให้
เป็นยังจังบ่ยืนสองขา
งาม
เป็นยังคือบ่ยืนสี่ขา
บ่เป็นบ่เป็นดอก ยามเพิ่นมา
โอ้ ตัวเท่าใด ตัวนี้เท่าใดคะ
อันนี้บ่
เอาขึ้นมาแจมให้ตัวนี้
สามสี่ตัวนี้
สาวสี่ สาวสี่รุ่นนี้ว่าซั่น
สี่
ตัวนี้สาวสี่
เดี๋ยวยืนยืนยืนเพิ่นเบิ่ง หัวสูง อืม
สาวสี่ตัวผู้บ่
ตัวแม่
เอาเตียได้สั่น มันเอาไปสมควายแค่นี่ได้ควายแค่ออกมาได้นี่
คุยได้ ปี
ฮะ
เดียวปีไปปลายหน่อยเดียว
ปีไปปลาย บ่
อายุมันเออ สามปี
สนใจติดต่อทางไหนนี่ ติดต่อทางไหน
เนี่ยควายควาย
ที่ในห้อยดอนทอย สนใจก็ติดต่อในห้อยดอนทอยนะคะนี่ สอบถามได้ค่ะ สาวสี่ค่ะ กับลูกนะบอกคะเนี่ย กับลูกนะบอก
สามสามครับสาม
สามตัว โอ้สามตัวเนี่ยสองตัว สามก็ตัวน้อยนั้น ตัวน้อยนะมาเนี่ยมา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 พี่มาเข่ากองพี่มาเร็ว สามตัว ห้องเท่าไหร่คะสามตัว
แสนสอง
แสนสองสามตัว
แม่ลูกนี่
แม่ลูกแม่ลูกแปดหมื่นห้า เอาตัวเทือกออก แปดหมื่นห้า เอาตัวเทือกออกแปดหมื่นห้าสองไม่รู้นี่สัน เบอร์โทรติดต่อค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง
สองสามสองเจ็ด
สองสามสองเจ็ด
ห้อยปัญญา
ห้อยปัญญานะคะ โทรหาติดต่อต่อรองได้นะคะ ที่บ้านนะคะ อยู่บ้านไหน คะ
บ้านหนองหิ้ง
บ้านหนองหิ้งห้อยปัญญาอยู่บ้านหนองหิ้ง แปดหมื่นห้าลูกกับลูกน้อยนะคะท่านผู้ชม ถ้าเอาตัวผู้ออกถ้าเอารวมกับแสนสอง สามตัวคนไหนตัวไหนคนเอามาแล้วมาแจมหมูนะ มาอยู่กับหมูนะ เพิ่นไปอันเล่น ทั่วสวนหนึ่ง นะห้อยก็หลายหลายคน แต่ควายหาบ่หลาย มีประปรายพอได้ชม เพิ่นอยากหกแปดว่าซั่น
ครับผม
ท้องบ่คะ
ท้องครับท้องได้สี่
ท้อง ท้องได้สี่ละ
ได้สี่เดือนเดือนที่ห้าเลย
ผู้ใดถ้ากันเบิ่งขนาดผู้ใด
ลูกมันตัวแรกกับตัวแม่โอ้ยลูกสองในท้อง
ตัวแม่ ลูกสองในท้อง
ครับผม
ลูกสองในท้อง
สูงร้อย
ร้อย
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า สูงร้อยสามสิบเก้า
คนกันยังอยู่ ซื้อว่าเป็นนั่นเลย
ถ้ามีคนสนใจเนี่ยเบอร์โทรเบอร์ใดนะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดสามห้า
แปดสามห้า
สองสองสามสอง
สองสองสามสอง
ครับ
บ้านไหนคะ
เซกาครับตะมน
เซกากมล นครกมลเซกา
เป็นเท่าไหร่อุ้ย เหลือในเล็กน้อยผมก็ขายได้ในเล็กน้อยก็ขายบ่ว่ากัน ว่าของซื้อของ
ของซื้อของขายได้ไหนก็ได้ดิต่อรองกันถึกใจถึกใจก็ได้เนาะ เว้ากันถึกใจ ถึกถึกสโลก ถึกอ้อ
ป้าพันหนึ่งไปเขาซื้อให้อยู่ โอ้ยนั้นได้นี่ชายหันเนาะ
บ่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 เล่นบักสามบักพวก
ไป ไป
โอ้ วันนี้นะหอยหลิวมาบ่มันคือบ่เห็น ตัวใดห้องแปดสิบห้า ใส่ แม่นี่บ่ ลูกดิ ลูกตัวเทือกนี่เอามาหาแม่แน่ มาหาแม่แน่ ตัวนี้บ่ตัวลูกดอน สีดอนดอนนี่บ่ โอ้ แปดสิบห้ากับแม่ตัวนี้สิ แปดสิบห้าว่าสั่นกับลูก ห้องแปดสิบห้า โอ้พูดนะพูดนะพูดนะเขาไปแจมเขา ขนาดเลยรู้คน สนใจทักมาได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
หนึ่งสองแปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า
ราคาต่อรองเอา
ราคาต่อรองเอาแล้วค่ะ แปดสิบห้า กับลูกลูกสิดื้อผู้ใดลูกกำลังมาผู้ใดลูก เอาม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 าหา หาแม่แปดสิบห้า เดี๋ยวย่างต้องๆมาแล้วผู้ใด <laughs> สิดื้อขนาดลูก หา
ในท้องทับเลยเด้อ
ทับแล้วบ่
ทับแล้ว
ในท้องนะ
พันล้อละสามเดือน
พารอบแล้วติโอ้
ทับเกาเจริญ
ขับเก้าเจริญ สนใจทักมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
หนึ่งสองแปดเก้า
หนึ่งสองแปดเก้า มาหากันแล้วลูกเอาดีลูกมาแล้วมาแล้วอ้าว แปดสิบห้าคนท้องแปดสิบห้า ในท้องกระทับแล้วป่ะจ๊ะ อ่ามาหาเลยกองเลยป่ะนี่ โอ้มีสามโคมสี่ก็โคมนี้
อ่าสี่โคม
สี่โคมโคมละสามสิบแปดนะจ๊ะ นี่แม่บอกลูกกำลังจะไปหานี่
แม่รู้มัน
สามสิบแปด
ยืนคู่กันเนี่ยแม่รู้แม่รู้มา
อันนี้ก็สามสิบแปด โอ้อยู่คู่กันอยู่บ่อันนี้ก็สามสิบแปด แม่ลูก สามแปด โคมนี้ก็สามแปด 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 คู่กันเลย โคมนี้ก็สามแปดแล้วสิ ติดต่อได้ค่ะที่เบอร์ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ กับอันแม่อันแปดหมื่นหานะสอง อันนั้นก็โคม นะโอ้มีสี่โคมพุ่นค่ะ สี่โคม ห้าโคม ควายห้าโคม สนใจก็ทักมาได้นะคะ อันนี้ที่ตลาดดอนทอยนะคะ มีทุกวันจันทร์นะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ มีทุกวันจันทร์นะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะ อันนี้ก็สามหมื่นแปด อันที่ถ่ายมาเนี่ยสามหมื่นแปด สามโคมสี่โคม โคมที่หานั้น แปดหมื่นห้าพอละ กระเจ้าเดียวกันนะคะ บ่ได้ไปแจมพุ่นละพุ่น ไปแจมหมู่พุ่นละ พุ่นเด้โอ้ อันนี้ห้าหมื่น
ครับ
อันนั้นสามหมื่นห้า
ครับ
ตัวนี้ห้าหมื่น
นายฮ้อยรุนอำเภอเซกา
นายฮ้อยรุ่นอำเภอเซกาติดต่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ได้ที่ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หก
ศูนย์หก
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
สามสามแปด
สามสามแปด ติดต่อได้ค่ะที่นายฮ้อยรุ่นค่ะพอดีเพิ่นอันนั้นแต้มกันพอดีหยอกกัน ห้าหมื่นนะสั้นตัวนี้ ตัวนี้ห้าหมื่น ตัวนี้สามหมื่นห้าว่าสัน โอมาแล้วพอดีโอ้ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชมโชคดีจะเป็นของท่านจ้าพบพ้อกันไหมค่ะ โชคดีสบายอยู่ดีมีแฮงค่ะ ขอบพระคุณมากจ้าสวัสดีจ้า